เด็กหญิงแอม
จะรอ
ชมพู
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐลินีค่ะ
มาจากห้องฟินค่ะ โปรเจกต์แอปโพสเรื่องกระต่ายกับเต่าค่ะ
วันนี้เราจะมาแสดงเรื่องกระต่ายกับเต่าเต่าเต่าค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
รับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พิธีกรตัวน้อยเก่งมากๆเลยค่ะ การแสดงพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญรับชมการแสดงของน้องๆห้องศิลป์ได้เลยค่ะ
ในป่าแห่งหนึ่งมีกระต่ายอาศัยอยู่ ทั้งวันเขาได้แต่กระโดดไปมาและชื่นชมตัวเอง เขาชอบพูดคุยว่าตนเองสามารถวิ่งได้เร็วกว่าสัตว์ตัวอื่นๆ
ฉันเป็นสัตว์ที่รวดเร็วที่สุดในป่าแห่งนี้ ใครอยากจะแข่งกับฉันไหมล่ะ
เต่าไปหากระต่าย
สวัสดีคุณกระต่าย ผมตามหาคุณมานานแล้ว
กระต่ายถามด้วยความสงสัย
แล้วนายตามหาฉันทำไม ผมได้ยินมาว่าคุณเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดในป่า คือนั่นเป็นสิ่งที่คุณคิด แต่เพื่อให้แน่ใจ ผมอยากจะแข่งกับคุณ จะได้รู้ว่าใครเร็วกว่ากัน กับฉันเนี่ยนะ <laughs> จะวิ่ง <laughs> จะแข่งวิ่ง <laughs> ล้อกันเล่นหรือเปล่า
วันรุ่งขึ้น สัตว์ทั้งหลายมาถึงลู่แข่งวิ่ง พวกเขาเห็นเต่ามารอที่เส้นเริ่มต้น พร้อมออกตัว ด้วยความมั่นใจเจ้าเต่ายิ้ม
บอกฉันทีเถอะว่านายจะเอาชนะกระต่ายได้ยังไง ถ้าเขาทั้งหยิ่งยโส และชอบคุยโว อย่างที่พวกนายว่าล่ะก็ การแข่งขันนี้ก็คงจะไม่ยากเลยล่ะ
เมื่อตัวตุ่นให้สัญญาณเริ่ม เจ้ากระต่ายพุ่งตัวออกไปราวกับลูกศร ในขณะที่เจ้าเต่าเริ่มเดินไปอย่างเชื่องช้า โอ้โห กระต่ายหายไปอย่างไร้ร่องรอย
ฉันมักจะง่วงหลังมื้อเช้า งั้นฉันจะนั่งใต้ต้นไม้ และงีบสักหน่อยดีกว่า
ด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมในชัยชนะ กระต่ายผล็อยหลับไป เต่ายังคงเดินต่อไปด้วยความเชื่องช้าอย่างมาก แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจเช่นเดียวกัน สักพักหนึ่งกระต่ายตื่นขึ้น เมื่อเขามองไปข้างหลัง เขาไม่เห็นเต่าซะแล้ว
มองไม่เห็นเต่าเลย สงสัยเขาคงไม่อยากแข่งแล้ว <laughs> แข่งให้จบๆไปเลยแล้วกัน
ในขณะที่กระต่ายค่อยๆไปยังเส้นชัยอย่างช้าๆ เขาเห็นอะไรเอ่ย เจ้าเต่าได้แซงเขาไปซะแล้ว อันที่จริงเจ้าเต่ากำลังจะถึงเส้นชัยแล้วด้วย กระต่ายใช้พลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ พยายามวิ่งแซงเต่า แต่ทว่าเจ้าเต่าก็เข้าเส้นชัยไปซะแล้ว สัตว์ที่รออยู่ที่เส้นชัยรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน พักเดี๋ยวนึงสิคะ
เต่าตัวลายเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกคับขันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับปลิง มันจึงพายแก้มเย้ยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้าไม่ชักช้าน่าเบื่อเสียจริงบอกให้วิ่งไปก่อน รักทะนงในตัวเกินใครจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเต่าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทะนงลืมหลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกคุกคลันดันดนรึใจแต่เช้าไปแล้วสิ เต่าตัวลายเดินย้ายโคลงเพลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้มิตรพันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง มันจึงเคยแก้มเย้ยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้าไม่ชักช้าน่าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อน รักทะนงในตัวเกินใครจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเต่าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทะนงลืมหลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกคุกคลันดันดนรึใจแต่เช้าไปแล้วสิ
เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆที่อยู่ด้านหลังเวทีออกมาเลยนะลูก ผู้ปกครองนะคะสามารถถ่ายรูปของน้องๆได้เลยนะคะเด็กๆยืนด้านหลังเลยลูกที่เส้นเลยนะคะ หันไปที่ผู้ปกครองเลยค่ะ ยิ้มหวานๆเลยนะคะ โอเคค่ะ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วขอเชิญเด็กๆกลับด้านในเวทีเลยลูกเดินเข้ามาเลยค่ะ เดินมาเลยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เป็นการแสดงที่น่า